สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดูพลังงานไพ่กันนะคะ ว่าวันนี้พี่ไพ่หรือครูรุ Higher Self ของเราอะอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆในพลังงานไพ่วันนี้นะคะ ไพ่วันนี้ที่เราเปิดขึ้นจับขึ้นมาได้เป็นพลังงานแห่งความโศกเศร้าเสียใจ อะไรอาวรณ์อยู่กับสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆที่มันผ่านพ้นมาแล้วในอดีต อดีตหมายความว่า เมื่อวานวันก่อนวันก่อนหรือวันอะไรก็ตามนะคะที่มันเป็นอดีต พลังงานของเรายังไปจมจ่อมยังไปรู้สึกเศร้าเสียใจในการตัดสินใจของตัวเอง หรืออะไรก็ตามอะที่มันเกิดขึ้นนะคะ เออเรายังโฟกัสกับพลังงานเก่าๆพลังงานของเมื่อวาน พลังงานของอดีตที่มันเกิดขึ้น แล้วมัวแต่จมจ่อมอยู่ตรงนั้น โทษตัวเอง โทษเหตุการณ์ต่างๆ แต่ว่าไพ่อะขึ้นมา เป็นใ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 นลักษณะเนี้ยพลังงานแบบนี้คือ คนคนเนี้ยพลังงานเนี้ยของเพื่อนๆบางคนอะคือแบบ มีความยึดติดกับอะไรเก่าๆและมันเป็นพลังงานที่กำลังกล่าวโทษอะไร อยู่อะไม่สามารถ move on จากสิ่งนั้นๆได้อะค่ะเออไพ่ก็เลยแนะนำว่า ลองหันกลับมา หาสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ดีไหมเออลองเปลี่ยนมุมมองความคิด มุมมองอีกด้านหนึ่งมิติหนึ่งดูดีไหม ว่า อะไรอะที่มันผ่านมาแล้วอะค่ะ ควรจะที่จะ move on และดึงตัวเองออกจากพลังงานตรงนั้นได้แล้วเออกลับมาใส่ใจกลับมาให้พลังงานตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองอะ เริ่ม กลับหลังมามองสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เออ เริ่มกลับมามองกลับมาเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ได้แล้วนะไม่ว่าอะไรก็ตาม ดึงตัวเองออกจากสิ่งเก่าๆถึงเวลา move on ได้แล้วนะ เออ เพราะว่า ความท้อแท้ความโดดเดี่ยวความเดียวดาย ความหมดอาลัยตายอยากความ ไม่ยอมลุกขึ้นที่จะมองรอบๆข้างว่าตัวเองยังมีค่ามากแค่ไหนยังสามารถทำอะไรสิ่งอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายอ่ะเออเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดออกจากพลังงาน ความเศร้าโศกเสียใจความท้อแท้ความหมดหวังสิ้นหวังอะค่ะ คุณจะเห็นอะไรที่มัน เหมือนเปิดตาเปิดโลกอะค่ะ คุณจะเห็นคุณค่าที่ตัวเองมีอยู่ คุณจะเห็นความสามารถที่ตัวเองมีอยู่อะ และรู้อะไรไหมคะ งานบางสิ่งบางอย่าง ผู้คนต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ รอให้เราอะ ทำมันอยู่ รอให้เราหันกลับมาเห็น โดยเฉพาะตัวตนข้างในของเราอะค่ะ เขาบอกว่า แค่เธอหันกลับมา กลับเข้ามาหาตัวเองอะกลับเข้ามาข้างใน เธอจะเจอสิ่งที่มันมีคุณค่า เธอจะเจอสิ่งสวยงามข้างใน จงปลดปล่อยตัวเองออกจากความเศร้าโศกเสียใจได้แล้วนะคะ แล้วถึงเวลาแล้วที่เราจะ move on ออกจากความเสียใจ ความเศร้าโศก ความยึดติดความกล่าวโทษตัวเอง ออกมาเป็น The Fool ที่สดใสที่สง่างาม เออ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตใจอารมณ์ความรู้สึกจิตวิญญาณ แม้แต่กายภาพรูปร่างเครื่องแต่งกาย การแต่งตัวอะไรต่างๆ มันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะ move on จากความผิดหวังซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆซากๆ ถึงเวลาแล้วที่เราจะเป็นคนใหม่ ถึงเวลาแล้วที่เราจะหันกลับมาหาตัวเอง ทำเพื่อตัวเองจริงๆอ่ะ มันถึงเวลาแล้วนะคะ อืม ทุกคนรู้ไหม หลายๆคน เพื่อนๆหลายๆคนนะ ไม่ยอมขยับไปไหน ตัดพ้อต่อว่าชีวิตตัวเอง ตัดพ้อต่อว่าตัวเอง อยู่กับอะไรเดิมๆซ้ำๆซากๆมาอย่างเนิ่นนานแล้วอ่ะ มันถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะได้ทำในสิ่งที่เราต้องการที่จะทำจริงๆ เป็นคนใหม่ เป็นสิ่งใหม่ อืม เป็นสิ่งใหม่ เป็นคนใหม่ แล้วถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเคลียร์พลังงานลบๆอ่ะ ที่มันไม่โอเค ที่มันดึง ที่มันฉุด ที่มันรั้งเราไว้อะค่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะออกจุดจากจุดตรงนั้น ถึงเวลาแล้วที่เราจะเป็นคนใหม่ ถึงเวลาแล้วที่เราจะสดใส ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนทุกๆอย่างอะ reset transform ตัวเองอะ เริ่มต้นใหม่ เป็นจุด เริ่มต้นที่สง่างาม สง่าผ่าเผย นับหนึ่งใหม่ เออ นะคะ นับหนึ่งใหม่ด้วยบทเรียนเก่าๆ ที่มันสั่งสอน ที่มันแบบเป็นบททดสอบ เป็นครู เป็นครูให้เรามองเห็น และกลับประกลับหลัง กลับหันหลังกลับมา มองว่าตัวเองมีค่ามากแค่ไหน เออ สามารถสร้างสรรค์ชีวิต สามารถสร้างสรรค์ผลงาน สามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ แค่เราอะ หันหลังกลับมามองเห็นคุณค่าที่ตัวเองมีอยู่อย่างแท้จริง ใช้ชีวิต ด้วยชีวิตใหม่ด้วยชีวิตที่สดใส ไม่ต้องเกรงต้องกลัว เลิกกล่าวโทษตัวเองได้แล้วนะคะ เออเลิกกล่าวโทษตัวเองแล้วแล้วเริ่มต้นใหม่นะ reset ตัวเองใหม่เกิดใหม่ด้วยจิตวิญญาณใหม่ เออ เกิดใหม่ด้วยจิตวิญญาณใหม่ๆเป็นคนใหม่ที่เฉิดฉายเป็นคนใหม่ที่สนุกสนานกับโลกใบนี้เป็นคนใหม่ที่เข้าใจทุกๆอย่าง และนำพาตัวเองอะ ไปด้วยความรักความเมตตาที่มีให้กับตัวเองเยอะๆนะคะ เออ จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณมีเพื่อนร่วมทาง คุณมีเพื่อนร่วมทางแม้ว่าวันนี้จะรู้สึกโดดเดี่ยวแค่ไหนแต่จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว จักรวาลเขาคอย support คอยส่งเพื่อนๆคอยส่ง สิ่งต่างๆ เข้ามาให้เราได้รับรู้อยู่เสมอ อืม ที่สำคัญเรายังมีเราที่เป็นเพื่อนคู่แท้ เรายังมีเราที่เป็นเพื่อนเป็นมิตร เป็นเพื่อนสนิท อืมของตัวเองอยู่เสมอ รู้ไหมคะ เราอะ จมจ่อมอยู่กับในอดีตเฝ้าโทษตัวเองแล้วไม่เงยหน้าขึ้นมองมองมาเห็นสิ่งต่างๆข้างในของเราจะยิ่งเจ็บปวดรวดร้าวเพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีความรักให้กับตัวเองความเมตตาให้กับตัวเอง คุณจะรู้ว่าคุณมีคุณค่ามากแค่ไหนอย่าปล่อยให้จิตใจจิตวิญญาณมันเศร้ามันจมอยู่กับอดีต move on ได้แล้วนะคะคุณมีค่ามากมายกว่าที่คุณคิดอะไรที่มันเคยตัดสินใจผิดพลาดไปอะไรที่มันเป็นความเสียใจอะล้างหน้ากระดานใหม่ทั้งหมด reset ใหม่ทั้งหมด แล้วเริ่มมันเริ่มด้วยหัวใจเริ่มด้วยความรักที่มีให้กับตัวเองเริ่มด้วยความสดใส เริ่มมันด้วยความเมตตา กับตัวเองถึงเวลาที่จะต้องกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริงปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆในชีวิต ปรับเปลี่ยนทุกอย่างเอา energy ใหม่ๆกลับคืนมาจากที่เคยใส่เสื้อผ้าสีดำ ก็ไปใส่สีใหม่ ที่เรารู้สึกชอบที่เรารู้สึกรัก สร้างการเปลี่ยนแปลง จากภายนอกก่อนก็ได้ค่ะให้เรารู้สึกดีให้เรารู้สึกสดชื่นให้เรารู้สึกสดใสเออ สลัดมันออกเสื้อคลุมเก่าๆซ่อมๆมอซอพลังงานลบพลังงานอะไรที่มันเกาะติดเราอยู่สลัดมันออกซะนะคะ แล้วใส่เสื้อผ้า ใส่ผ้าคลุมใหม่ ที่มันมีความสดใส ที่มันมีความสวยงาม ทำในสิ่งที่เราชอบ เริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเราจะเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้น เป็น the best version ที่ดีขึ้น เออ จากพลังงานของเราเนี่ยแหละ จากตัวเราเนี่ยแหละ ไม่ใช่ใคร กลับมารัก กลับมาเมตตา กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง และดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความสดใส ด้วยพลังใจที่เปี่ยม เปี่ยมเต็มร้อยนะคะ นะ ทุกคน กลับมา reset แล้วเริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ